เออพ่อบอกว่าให้รออยู่ตรงนี้สักครู่นะคะ เดี๋ยวพ่อจะลงมาค่ะ
เออจ้าจ้าจ้า
วันนี้จะได้คุยเรื่องวันแต่งงานแล้วก็เรื่องสินสอดอะไรต่างๆนานาใช่ไหมครับหมามิ
จ้าลูกก็จะได้คุยวันนี้กันให้จบเลยว่าจะแต่งกันวันไหนจะทำยังไงอะไรกันบ้าง
อืม <laughs> นี่คุณลี่ยิ้มยิ้มหน่อยสิครับในเมื่อเดี๋ยวเราอะก็จะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะเดี๋ยวคุณอะก็ต้องเป็นภรรยาผมแล้ว
เออ
ใช่จ้าลูกนี่ไม่ต้องคิดมากแล้วนะเรื่องไอ้บ้านั่นน่ะแม่ให้ตำรวจจับมันเข้ากรงขังไปแล้วเรียบร้อยแถมอีกอย่างแม่กับเออะไม่ได้คิดว่าแบบลูกจะเสียหายหรือว่าอะไรแบบนี้เลยนะแม่กับเออะรับได้ทุกอย่างจ้า
ใช่ครับหมามิไอ้ของพันนั้นน่ะไม่เห็นเกี่ยวเลยนะครับฉันน่ะรับเธอได้อยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงฉันกับหมามิอ่ะจะไม่เอาเรื่องของเธอไก่แม็กไปบอกใครแน่นอนเพราะว่าเธอกำลังจะเป็นภรรยาของฉันแล้วและเราทั้งสองครอบครัวก็จะร่ำรวยร่ำรวยมากยิ่งขึ้นต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับหมามิ
จ้า
เออแม็กโดนขังไว้ที่ไหนล่ะคะ
อือหือ
หนูจะถามทำไมล่ะจ๊ะ
เออคือว่า
นี่ไอ้คนที่มันทำเธอแบบนั้นน่ะเธอยังจะไปหามันไปสนใจมันอีกเหรอฮะ
คือฉันยังไม่ค่อยแน่ใจอ่ะ
โอ้ยนี่เธอไม่แน่ใจอะไรอีกวะฉันถามตรงๆรูปที่มันนอนกอดเธอแม่ฉันไว้ให้เธอดูไปแล้วนี่แถมตอนเนี้ยตำรวจก็พิสูจน์มาแล้วว่ามันน่ะผิดจริงๆมันถึงโดนจับเข้าไปในคุกไงเธอจะไม่มั่นใจอะไรอีกฮะ
เออ ก็เปล่าหรอก
นี่ตอนเนี้ยเธออย่าไปสนใจเรื่องพวกนั้นเลยเธอต้องสนใจฉันนี่ฉันกำลังจะเป็นผัวเธอไม่รู้เหรอ
เออเอใจเย็นลูก
โอเคครับมามิ
เออใจเย็นนะจ๊ะค่อย
สุ่มแจก 100 เพชรฟรีๆ เพียงแค่ทุกคนกดติดตามและกดกระดิ่งช่อง nnext The Series และพอคลิปใหม่มาให้ทุกคนกดเข้ามาดูในทุกวัน และดูตั้งแต่ต้นจนจบ และกดไลค์คลิปวิดีโอนั้นและคอมเมนต์ UID Free Fire ของทุกคนได้เลย แค่นี้ทุกคนก็มีสิทธิ์ลุ้น 100 เพชรฟรีๆ ทุกวันกันแล้วครับ
ๆคุยกัน
เออผมมาแล้ว
อ้าวคุณโจมาแล้วเหรอคะดีแล้วค่ะเราก็จะได้มาคุยเรื่องสินสอดทองมั่นแล้วก็วันแต่งงานกันเลยเนาะ
ไม่ต้องคุยหรอกครับเรื่องนั้น ผมว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นหรอก
เอ้ยทำไมพูดอย่างนั้นล่ะครับ
เพราะว่าฉันมีหลักฐานว่าจริงๆแล้วไอ้หนุ่มคนนั้นมันไม่ได้ทำอะไรลูกสาวฉัน แต่เป็นแกกับแม่แกต่างหากเล่า
เออ
เออคุณโจคุณพูดอะไรออกมาฉันกับลูกชายของฉันทำอะไรที่ไหนกันเล่า
ใช่ใช่ใช่ลุงอย่าพูดไปเรื่อยนะผมแจ้งความจับลุงได้นะบอกให้
ไอ้วันนั้นสงสัยแกไม่ได้มองดีๆ วันนั้นนะลูกสาวของฉัน ให้คนขับรถที่บ้านขับรถไปส่งแล้วคนขับรถของฉันก็จอดรถอยู่ข้างหลังลูกสาวฉันมันเห็นหมดว่าที่จริงแล้วแกมาทุบหลังลูกสาวฉันแล้วก็ลากลูกสาวฉันเข้าไปในห้องแล้วก็ยังถ่ายวิดีโอตอนที่แกกับแม่ช่วยกันจัดฉากทุกอย่างเพื่อให้ลูกสาวฉันเข้าใจผิด
เออเออเออ
เออ
คะ เรื่องจริงเหรอคะพ่อ
ใช่จ้ะลูกไม่ต้องห่วงนะพ่อจะไม่ยอมให้ใครมารังแกลูกอีกแล้ว
เออนี่คุณโจคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะถ้าเกิดว่าคุณทำแบบเนี้ยบริษัทของพ่อคุณน่ะต้องเจ๊งแน่ๆถ้าเกิดว่าฉันสองคนแม่ลูกโดนจับตัวไปอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนิกกี้ผมอะให้ลูกน้องผมไปสืบประวัติคุณมาแล้วว่าที่จริงคุณมีลูกชายคนโตอีกคนนึงนี่
เออนี่แก
และลูกชายคนโตของคุณนั่นก็คือไอเด็กหนุ่มที่โดนจับไปนั่นใช่ไหม
ฮะ
คุณไม่ต้องห่วงบริษัทหรอกนะครับเพราะตอนเนี้ยพอคุณโดนจับทำผิดกฎหมายทำผิดกฎบริษัทกรรมสิทธิ์ของคุณทั้งหมดก็จะโอนไปหาลูกชายคนแรกของคุณนั่นก็คือไอเด็กหนุ่มคนนั้นและผมก็ให้คนของผมไปประกันตัวไอเด็กหนุ่มคนนั้นออกมาแล้วแต่พวกคุณสองคนต้องเข้าไปอยู่ในนั้นแทน
เออคุณลุงครับคือผมไม่เกี่ยวนะครับแผนทั้งหมดเป็นของแม่อะแม่ของผมบังคับผมครับ
เอ๊ะ
ไปบอกตำรวจเองละกัน
เออคุณลี่
แม็ก
คุณท่าน
แม็ก
ทำไมอยู่ดีๆผมถึงได้ปล่อยตัวล่ะครับ
เพราะว่าแกไม่ใช่คนผิดไงแกทำไมต้องโดนจับด้วยล่ะ
งั้นแสดงว่าแม่และน้อง
ใช่ตอนนี้สองคนนั่นน่ะโดนจับเรียบร้อยแล้ว
คุณลุงครับอย่าจับแม่กับน้องผมเลยนะครับผมขอรับผิดแทน
แม็ก
เฮ้ยฉันชอบแกจริงๆเลยเนี่ยไม่ได้หรอกนะฉันไม่ยอมให้แกรับผิดแทนใครหรอกนี่ถ้าแกรักแม่กับน้องแกจริงถ้าเกิดว่าเขาทำผิดแกก็ต้องยอมให้เขาไปชดใช้ในสิ่งที่เขาทำเพื่อที่จะให้เขาดีขึ้นไม่ใช่แกไปไล่รับผิดแทนเขาทั้งหมด
แต่ว่าผมไม่อยากให้แม่ผมโดนจับ
ฉันก็บอกแล้วไงแกก็ต้องยอมรับให้แม่แกไปชดใช้กรรมให้แม่แกออกมาแล้วเป็นคนที่ดีขึ้นถ้าแกยังทำแบบนี้วันหน้าแม่กับน้องแกอาจจะทำเรื่องที่ชั่วกว่านี้แกอยากให้มันเป็นอย่างนั้นแน่เหรอ
เออไม่ครับคุณท่าน
ถ้าอย่างนั้นแกก็เข้าใจแล้วใช่ไหม
เออ เข้าใจแล้วครับ
เออและอีกอย่างหนึ่งฉันให้แกไปรับผิดแทนใครไปติดคุกไม่ได้หรอกเพราะแกต้องมาแต่งงานกับลูกสาวฉันอีก
อ๋อครับ อะไรนะครับ
คุยกันเองดิ
เอออะไรนะครับคุณลี่
ก็ นายเป็นลูกชายคนโตของเขาไม่ใช่หรอ
เออก็ใช่ครับ
ไม่เห็นจะบอกเลย
คือผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ
แต่ยังไงนายก็เป็นลูกชายคนแรกของเขา ในกฎของบริษัทอะพอเขาทำผิดกฎทุกอย่างที่เป็นของเขาก็จะโอนมาให้ลูกชายคนแรกก็คือนายเพราะอย่างนั้นคนที่จะต้องแต่งงานกับฉันก็คือนายอะ
แต่ว่าผมไม่อยากแต่งงานกับคุณลี่นะครับ
เอ้าทำไมกันอะ
คือผมไม่อยากแต่งงานกับคุณลี่เพราะว่ามันเป็นข้อบังคับอะไรแบบนี้ครับ
หืม แล้วถ้าเกิดฉันบอกว่าฉันอยากแต่งกับนายจริงๆไม่เกี่ยวกับบริษัทล่ะ
เออคุณลี่
นี่รีบตอบมาดิก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับบริษัทอยากแต่งกับนายจริงๆนายจะแต่งไหมเล่า
เออเออ
เฮ้ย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 รีบตอบดิเฮ้ยเฮ้ย
เออแต่งครับ
โอ้อำอึ้งอยู่ได้แค่เนี้ย
แกจะมาหาฉันทำไม จะมาเยาะเย้ยฉันงั้นเหรอ
ไม่ใช่นะครับแม่ แม่กินอะไรยังครับ
ฮะก็กินแล้วดิ กินข้าวแดงไง
ขอโทษนะครับแม่ผมเพิ่งออกมาตอนนี้ผมฝากเงินให้แม่แล้วนะครับแม่จะได้ไว้เอาไปซื้ออะไรกินครับ
ฮะกินในคุกเนี่ยนะ มันคงจะอร่อยละมั้ง
ขอโทษนะครับแม่ที่ผมช่วยอะไรแม่ไม่ได้เลย
ฮะฉันไม่ต้องการให้นายช่วยอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่ต้องมาหาฉันด้วย จะไปไหนก็ไปไป
แม่ครับแม่ เดี๋ยวผมจะมาเยี่ยมแม่บ่อยๆนะครับจะมาทุกอาทิตย์เลย
แกจะมาทำไม ฉันทำไม่ดีกับแกขนาดนั้น แกจะมาหาฉันอีกทำไม แกโง่หรือเปล่าฮะ
เพราะแม่คือแม่ผมไงครับ
เออ
ผมอะ ไม่เคยโกรธแม่เลยนะครับแม้ว่าตั้งแต่เล็กจนโตแม่จะไม่เคยเรียกผมว่าลูกแม้ว่าแต่เล็กจนโตแม่จะไม่เคยเล่นกับผมเมื่อก่อน ตอนที่แม่เล่านิทานกล่อมน้องเข้านอนผมก็จะแอบฟังที่ห้องของผมแล้วผมก็จะจินตนาการว่าแม่กำลังเล่าให้ผมฟังเวลาแม่ทำกับข้าวให้น้องพอน้องกินเสร็จ ผมก็จะไปกินต่อมันเหมือนกับแม่ทำให้ผมกินด้วย
เออ นี่
ที่ผ่านมาผมไม่เคยโกรธแม่เพราะผมคิดเสมอ ว่าผมก็เป็นลูกแม่เหมือนกัน
เออ แม็ก
แม่ครับ ถ้าแม่ออกมาเมื่อไหร่ เรามาเริ่มต้นใหม่กันนะครับ แม่ไม่ต้องร้องไห้นะครับเดี๋ยวต่อจากนี้ผมจะดูแลแม่เอง
ฉันขอโทษ ฉันขอโทษแกนะ
เฮ้ย นี่แกจะมายืนขวางฉันทำไมฮะเฮ้ย
หืม ฮ่าฮ่าฮ่า
เอ๊ะจะไปไหนจ๊ะ นี่พวกแกจะทำบ้าอะไรพวกแกฮะเดี๋ยวฉันตะโกนเรียกผู้คุมด้วย จะทำร้ายฉันงั้นเหรอ
อุ้ยอุ้ยนี่พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มอย่าสิจ๊ะเวลาเนี้ยพ่อหนุ่มจะตะโกนยังไงก็ไม่มีผู้คุมคนไหนได้ยินหรอกนะจ๊ะเพราะตอนเนี้ยผู้คุมเขาไปกินข้าว
แล้วพวกแกจะมาบังฉันทำไมฮะ อุ๊ยก็พวกเราอ่ะเห็นว่าผู้คุมกินข้าวพวกเราอ่ะก็เลยอยากกินบ้าง ถ้าพวกแกอยากกินข้าวพวกแกก็ไปโรงอาหารดิวะจะมาที่นี่ทำไมกันเล่า ก็สิ่งที่พวกเราอยากจะกินมันไม่ใช่ข้าวนะสิใช่ไหมยะ
ใช่ใช่ละ
พวกแกจะทำบ้าเลยฮะ ฉันไม่ได้ชอบแบบนี้นะเว้ย
อุ้ยใครเข้ามาในเนี้ยจะชอบหรือไม่ชอบอ่ะมันก็ต้องผ่านมือพวกเราทั้งนั้นแหละ
ใช่ มีอยู่สองอย่างที่ให้แกเลือกได้
เออมีอะไรให้ฉันเลือกได้บ้างเหรอ
ก็มีหนึ่งให้พวกฉันเป็นคนทำ
เออแล้วอีกอย่างอ่ะ
อีกอย่างก็คือนายเป็นคนทำพวกฉันไงเล่า
ไม่เอาทั้งคู่เว้ย
ไม่ได้ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่เลือกมาเถอะนะสุดหล่อเพราะยังไงสุดหล่อต้องอยู่กับพวกเราอีกนานทำตัวดีๆทำตัวน่ารักน่ารักพวกเราอ่ะจะได้มาใช้บริการบ่อยๆ
ไม่เอานะเว้ย
นี่รีบเลือกมาได้แล้วถ้าเกิดเธอไม่เลือกสักทีอ่ะพวกฉันสามคนจะเป็นคนเลือกให้นะ
ก็บอกไว้แล้วไงว่าฉันไม่เลือกฉันไม่ยอมไม่ยอมเว้ย
นี่เนี่ยจะไม่ยอมได้ไงกันเรายังไงมันก็ต้องยอมอ่ะเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าพวกฉันสามคนเลือกให้
พวกฉันจะเป็นคนทำเองแล้วกันนะ
ไม่นะไม่ไม่